ของมาแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้สั่งตัว Huawei MateBook D15 ไปเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ผมได้สั่งผ่าน JD Central นะครับ แล้วก็มีของแถมก็คือเป็นคูปองส่วนลด 3,000 บาท พร้อมของแถมที่ทางหัวเว่ยมอบให้อีก 4 ชิ้น มูลค่ากว่า 6,500 6,900 บาทประมาณนี้ผมจำไม่ได้ราคา เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า สิ่งที่เขา complain กันใน JD Central ที่บอกว่า ส่งช้าบ้าง ส่งไม่ตรงตามสเปคที่สั่งบ้าง ของที่ผมได้มาในกล่องนี้จะตรงตามที่ผมได้สั่งหรือเปล่า ส่วนระยะเวลาก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมสั่งไปช่วง Pre-Order ช่วงวันที่ 6 ตอนเย็นๆนะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวณวันที่ 15 กุมภาพันธ์ผมได้สินค้าเป็นที่เรียบร้อย นะครับ วันนี้วันที่ 16 ผมเลยมารีวิวให้ดูว่าสิ่งที่ผมได้รับเนี่ยตรงตามสเปค ของผมหรือเปล่า ลองดูนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมได้รับของเมื่อช่วงบ่ายๆของวันที่ 15 ที่ผ่านมา ซึ่งก็คือเมื่อวานนะครับ เรามาดูกันว่าข้างในกล่องมีอะไร ข้างในก็มี bubble ที่เป็นแบบถุงลมนะครับ ใส่มาด้วย แล้วก็มี bubble ที่เป็นเม็ด ที่คนชอบบีบกัน หัวเว่ยฟรีแลนเซอร์เป็นหนึ่งในของแถมนะครับ เป็นหูฟังไร้สาย แบบ 18 ชั่วโมงนะครับ เป็น Hi Pair ก็แถมมาให้ด้วย หนึ่งในรายการที่แถมนะครับสำหรับ MateBook D15 อีกชิ้นเป็น Power Bank ขนาด 12,000 มิลลิแอมป์นะครับ เป็น 40 วัตต์ Super Charge สามารถชาร์จ โน้ตบุ๊กตัวนี้ได้ด้วย เยี่ยมเลยสีขาวครบนะครับ ต่อไปเป็น เมาส์ไร้สาย เป็นอีกหนึ่งของแถมที่ ใช้ได้ยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วนะครับ กระเป๋าโน้ตบุ๊ก แกะดูเลยดีกว่า ตัวนี้ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ มีการมีซิป มีช่องเก็บใส่ หัวเว่ย backpack เป็นอีกหนึ่งของแถมครับ กระเป๋าภายในก็ มีช่องเก็บให้โอ้ภายในบุกกำมะหยี่นะครับ อันนี้เป็นกำมะหยี่ เจ๋งดีเหมือนกันนะ ส่วนอันนี้ เป็นของที่สั่งนะครับ ซึ่งก็คือ Huawei MateBook D15 ปี 2020 นะครับ ก็เป็นของเท่าที่เห็นนี่เป็นของ Synnex นะครับ Synnex เป็นผู้จัดจำหน่าย แล้วก็ตัวนี้นะครับ MateBook สีที่ได้รับก็คือ Space Gray MateBook D15 AMD Ryzen 5 3500U นะครับ เป็นซีรีส์ 3500U มี GPU แบบ ภายในนะครับ Vega 8 ก็เป็นแบบ built-in นะครับ RAM 8 GB นะครับ ตัว ฮาร์ดดิสก์เนี่ยเป็นลูกผสมที่มีทั้ง SSD 256 GB นะครับ บวก1 TB แบบ HDD นะครับ ก็ ไซส์ขนาด 15.6 ก็ถือว่าตรงตาม ที่ผมสั่งไปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ากระบวนการและขั้นตอนในการส่ง ที่ผม มีอีกใบ มีร่วมกิจกรรมลุ้นรับหัวเว่ยแบนโฟนะครับ หลังจากที่ได้ของแล้วเนี่ย ถ้าทำการรีวิวลงบนโซเชียลพร้อมติดแฮชแท็ก รีวิว JD Central และแฮชแท็ก MateBook D15 @JD Central ก็ลุ้นรับหัวเว่ยแบนโฟฟรีนะครับ ก็กิจกรรมขั้นตอนไปดูเองแล้วกัน เพราะว่าสำหรับคนที่สั่งมาเหมือนผมนะ ข้างในก็มี bubble อีกครับ bubble ขนส่ง หมดแล้ว กล่องก็จะเป็น jd.co.th นะครับ ซึ่งก็คือ URL ของ JD Central นั่นเอง แอปพลิเคชัน ในส่วนของขั้นตอนการสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวเราลองกลับมาดูที่แอปพลิเคชัน JD Central นะครับ แล้วก็เราลองมาดูที่ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อ ซึ่งก็คือมีของแถมที่ชัดเจนนะครับ จากโปรไฟล์ของผมที่ผมสั่งซื้อเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เราลองมาดูในส่วนของ นะครับประวัติการสั่งซื้อไทม์ไลน์ของการสั่งซื้อนะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่าข้างล่างเนี่ย มีของแถมนะครับ แล้วมียอดชำระเงิน 14,990 บาทนะครับ แล้วก็มี กระบวนการของ ส่วนลดมูลค่า 3,000 บาทนะครับ ที่ทาง JD Central มอบให้ เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ ก็มีการรับคำสั่ง Pre-Order หลังจากนั้นก็รอการจัดของไปจนถึงวันที่ 12 ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหว มีการพิมพ์ใบเสร็จนะครับ พิมพ์ใบเสร็จออกมาแล้วก็เข้าสู่ การ แพ็คสินค้านะครับ แล้วก็ไปสู่กระบวนการเข้าสู่ คลังสินค้าของ JD Central แล้วก็เริ่มส่งต่อไปที่คลังสินค้าของ Kerry นะครับเพื่อเตรียมการจัดส่ง จนมาถึงวันที่ 15 ก็เริ่มแยกเข้าสู่ การจัดส่งและถึงมือผมนะครับในวันที่ 15 ถือว่าไม่ช้านะครับ กระบวนการเริ่มต้นตั้งแต่ 12 13 14 และ 15 หลังจากที่เราเนี่ยได้รับของมาเราก็ ตรวจสอบสติกเกอร์นะครับว่า ไม่มีการเสียหายนะครับ สติกเกอร์ตรงนี้ Am security checks content itself is broken นะครับ ตัวของ ตัวโน้ตบุ๊กก็มี เรามาดูอะแดปเตอร์ก่อน ตัวอะแดปเตอร์นะครับก็มาพร้อมสาย USB Type C แล้วก็มาพร้อมอะแดปเตอร์ที่ใช้ชาร์จ ก็เป็น Type C เหมือนกันนะครับ เป็น Type C 2 ด้าน เป็นอะแดปเตอร์ 3.6 แอมป์นะครับ มีฟอยล์ติดมา มีสติกเกอร์ Windows นะครับ ก็มาพร้อมตัวนี้มาพร้อม Windows 10 Radeon Vega Graphics นะครับของ AMD ข้างหน้ามีโลโก้นะครับ ก็สวยงามอย่างที่สั่งไว้ตัวเครื่องก็ถือว่าน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยนะครับ เปิดขึ้นมาก็ มีแผ่นพลาสติก กันรอยให้นะครับ ปุ่มเปิด มี ตัว NFC ตำแหน่งของ NFC นะครับ Huawei Share ถือว่าเป็น โน้ตบุ๊ก clean นะครับ มีสาย HDMI มี พอร์ต USB ให้นะครับ มี Type C ให้ ด้านนี้ก็มีพอร์ต USB ให้อีก 2 ตำแหน่ง แล้วก็แจ็ค 3.5 ตรงนี้ เด็ดสุดครับ เป็นกล้องแบบ pop-up ที่ซ่อนไว้ นอกนั้นก็เป็นตัวนี้เป็น Finger Scan ด้วยนะครับ โดยรวมถือว่า ก็โอเคนะครับ ตัวเครื่องเขาบอกว่าเป็นโลหะนะครับ ผมเคาะดูก็ยังไม่เห็นความแตกต่างของความเป็นโลหะ แต่น้ำหนักนี่ใช้ได้เลยทีเดียว ด้านหลังมีช่องระบายอากาศ อยู่ 3 ด้านนะครับ หลักๆคือช่องนี้ ถือว่าออกแบบมาได้สวยนะครับ ได้สวยเลยสำหรับเครื่องราคา อยู่ราวๆ 17,990 บาท เป็นคีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ Huawei MateBook D15 นะครับ ก็มาอยู่ในมือผมเรียบร้อยหลังจากที่ผมได้สั่งตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ครับ โดยรวมการสั่งผ่าน JD Central ก็ไม่ได้แย่ ระยะเวลาในการจัดส่งที่ใช้ก็อยู่ที่ราวๆ 12 13 14 และ 15 ผมก็ได้รับของ นะครับ สิ่งที่ผมได้เห็นเนี่ยคือ การสั่งผ่านแอปพลิเคชัน JD Central เนี่ยมี process และขั้นตอนในการ โลจิสติกที่ชัดเจน มีการแจ้งทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การปริ้น ใบสั่งซื้อเข้าไปสู่ระบบ การเตรียมจัดของ การแพ็คของเข้าสู่ศูนย์รวมโลจิสติกของทาง JD Central เอง แล้วก็ส่งไปให้กับโลจิสติกที่เป็นของ Kerry นะครับ แล้ว Kerry ก็มีกระบวนการ ส่งต่อจน มาถึงมือผมณวันนี้ ก็ถือว่าใช้เวลาในการ process เนี่ย 3-4 วัน ไม่นาน ของที่ได้รับก็ ไม่บุบสลายนะครับ ตัวกล่องเองเนี่ยก็ไม่ได้แย่ไม่ได้มีอะไรที่ออกมา ดูแล้วมีการกระแทก หรือว่ามีรอยให้เราได้เห็นนะครับ แล้วก็ส่วนในของสเปคที่สั่งไปก็ตรงตามรุ่นทุกประการของแถมที่ให้มาอย่างที่หัวเว่ยแจ้งไว้ก็ครบทุกประการส่วนลดใช้ได้ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าตัว Huawei MateBook D15 ตัวนี้เนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่ใช้งานจริงๆเนี่ยเป็นยังไง มันเหมาะกับใคร นะครับ ขอบคุณครับ กดติดตาม ช่องของเราได้นะครับ TheReporterAsia สวัสดีครับ